มาครับผมเก็บเห็ดนำกันครับ โอ้ยครับ เหลืองครับขนาดครับผมตัวนี้ อือ สีอือ โอ้ สองดอกครับ ก็สบายดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่องนอนนาครับผม มื้อนี้พามาเก็บเห็ดแต่เช้าครับผม ตอนนี้ประมาณตีห้าครึ่งนะครับผม วันนี้มากับคอฟฟี่นะครับวันนี้ นะครับพี่น้องมาลุ้นกันครับผมว่าเฮาสิมานเห็ดบ่ครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้มาเช้าแฮงครับผมปกติบ่าวนี้สิมาประมาณสองโมงเช้า แต่มื้อนี้มาประมาณตีห้าครึ่ง มา มารอลุ้นกันครับผม แต่ว่าตอนนี้เห็นเห็ดนะครับผม นี่ครับนี่ครับ โอ้โหเห็ดละโงกเหลืองครับผม ดอกแรกแหกมานครับพี่น้อง ตั้งจูบๆเลยครับผม กินบ่ครับพี่ มากับคอฟฟี่ครับวันนี้เฮ้ยเอากินมา เอามันมานครับผมมื้อนี้ เห็ดละโงกเหลืองครับผม อืมกำลังเป็นไข่เลยครับ กำลังฟูขึ้นมาจากดินครับผม อืม โอ้ กำลังคักเลยครับตัวนี้ เอามาลุ้นไปทำกันครับพี่น้อง ได้สามดอกครับตอนนี้ อืมมีดอกงามครับผม โอ้ดอกนี่บานแล้วครับ สงสัยออกแต่เมื่อคืนครับตัวนี้ เอาเอาไว้ก่อนครับผม เพื่อได้ไปเก่งร่วมกันครับ เห็ดละโงกเหลืองครับผมครับ พี่น้องเห็นไหมครับผม พูดนะพูดนะพูดนะ พูดนะครับพูดนะ โอ้ยครับผม พูดครับผมโอ้คอนพูดครับผม ปาด ผิดลึกเถอะเนาะมันนี่ นะครับเก็บไปพร้อมกัน เดี๋ยวนับให้เบิ่งครับผมว่ามันมีจักดอก อู้น่าสิหลายดอกอยู่ครับผม นะ อันนี้สองแต้ม นี่ครับผมนี่ครับผม ยังดีครับ อืมราคาคือไหมครับผม อืม อืม อยากจะเออได้มันหัก โอ้ นี่ครับนี่ครับ อืมโอ้เลยครับ เห็นเห็ดระโงกเหลืองต้องเสียบลงลึกๆครับผม มันจะได้หักนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ โอ้จะได้หักไหมครับผม อ่าโทษ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ยังหมดเลยครับผม อ่าโทษ นี่ครับนี่ครับ มีสองแต้มเหรอ อ๋อจะได้หักไหมบ่อืม โอ้โหครับผมดูนะ ปาโท คุณนะครับ โอ้ มาแต่เช้ากับมานคือกันครับผม ว้าเป็นซิปครับผมตัวนี้ ว้าสองสี่ หก แปดโอ้สิบดอกครับผม ว้ามาเฮงครับ นี่ครับเนาะ หมู่เดียวครับผม ว้าดู คุณนะ คุณนะคนนอนท่าก็ได้คุณนะ คอฟฟี่ ไปเร็ว ไปครับผมหาเห็ดต่อครับอันนี้ เห็ดละโงกขาวครับผมคุณนะครับอันนี้สอง อยู่พูดอีกหนึ่งครับผมอยู่พูดอีกดอกหนึ่งอยู่พูดอีกดอกหนึ่งครับว้าโทษครับพี่น้อง โอ้โห นึกว่าสิมีแต่เห็ดละโงกเหลืองครับผม มาครับ เก็บเห็ดนำกันเลยครับผม อย่า อย่า อ่าครับ อืม มาครับเดี๋ยวเอาดอกนี้ครับผม โอ้ ครับผม ตั้งเป็นจุ่มๆนะครับผม อืมเดี๋ยวเอาดอกนี้ครับ โอ้ โอ้ ปลา ในสี่ดอกครับผมตอนนี้ คุณนะเดี๋ยวดอกจุ่มๆครับผมมันนี้ อืมโอ้พอหมูไข่เห็ดเลยครับผม คุณนะครับ ยังหมูมัดครับผมนี่ครับนี่ครับนี่ครับ อืม ยังมุมไหมครับผม เดี๋ยวมาเอามุมนี้ครับ ตึ๊ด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  นี่ครับผมโอ้ กำลังดอกสูงมาตัวนี้ เห็นนะครับ เห็นปะ ปาดครับ ยังครับยังครับ อืม ยังมุมไหมครับผม เดี๋ยวเอาดอกนี้ครับผม โอ้อยู่ข้างในครับตัวนี้ อ๋อ ปาดครับ หมู่เดียวครับพี่เนาะ อย่าทัดตีนนะครับผม ปาดครับ หมู่นี้ ถือว่ามานะผม อืม อันนี้เป็นปลาเห็ดระโงกขาวครับผม เมื่อวานนี้ครับที่เราได้ไข่นะครับเมื่อวานนี้เราก็มาโซนนี้ครับ มันกำลังออกครับผม ปาด นี่หาดอกครับผม โอ้โห ตอนนี้เจอเห็ดระโงกเหลืองครับผมนี่ครับนี่ครับนี่ครับปาดครับ ออกเป็นแปลนแล้วครับพี่น้องมือนี้ นี่ครับหาเห็ดง่ายขนาดครับมือนี้ ปาดนี่ครับ มาครับผมเก็บเห็ดนำกันครับ โอ้ นี่ครับ เหลืองครับขนาดครับผมตัวนี้ อือ สี่ดอกครับผมมุมนี้ ปาด อือ เดี๋ยวตัดตีนไปก่อนครับผม ให้มันมีเชื้อในปีหน้าครับผม เราจะได้มาเอาอีกที่เดิมครับผม แบบนี้ครับ อ๋อเนาะ โอ้โหสี่แต้มครับผม ใช่ อันนี้กำลังเป็นไข่ครับผม เมื่อวานนี้เขามากำลังเป็นเชื้อครับ วันนี้มาเป็นไข่แล้วครับผม มันเป็นเห็ดระโงกขาวครับ ที่เขาเอาเมื่อวานนี้ครับผมตรง เจออีกแล้วครับผมนี่ครับโอ้โห กำลังออกครับผม อือ หาเครื่องไม้เลย อือ อือ หาเครือไม้ครับอยู่ข้างใต้ อ้ายกำลังออกครับผม นี่ครับ ว้ามันมาแล้วครับผม ชึบ โอ้โห เห็นเห็ดป่ะครับผม นี่ครับนี่ครับ คล้ายๆหินครับผม มันออกตรงบริเวณหินนะครับตัวนี้ อืม เดี๋ยวตัดตีนครับผม มันออกคล้ายกันกับหินนะครับถ้าเป็นไข่นี่หายากครับผม สายตาเขาต้องดีครับ ชึบ เห็ดแดงครับผมกำลังออกแล้วครับเห็ดแดงกำลังออก เราเอาครับมีดอกเดียว เจองูขาวครับผม อ๋อ จิ้มพิษท่าครับผม ได้แต่หัวมันนะ เอาคือเก่าครับผม เอาไว้มันเป็นเชื้อปีหน้าครับผม เห็ดละโงกเหลืองครับผม มันอยู่จุดที่เราเอาเมื่อวานนี่นะครับผม มันแต่มันเพิ่งออกครับมัน ชับ ป่าหาเห็ดเฮาก็อยากวังเวงจักหน่อยครับผมมื้อนี้ เพราะว่าเฮามาแต่เช้าครับผม ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ จักโมงแล้วเนาะ ประมาณ หกโมงครึ่งครับผม แสดงว่าเฮามาหาเห็ดได้หนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ วันนี้น่าสิบ่มีแดดครับผม ดูครับบรรยากาศปาน ตีห้าคือเก่าครับผมบ่มีแดดเลยครับ ไปเดี๋ยวหาเห็ดกันต่อครับผมวันนี้ นี่ครับเห็ดเฮากันได้ประมาณนี้ครับ น่าจะพอแกงนะครับผม เห็ดละโงกเหลืองครับผม นี่ครับ เอาแต่ตีนมันคือเก่าครับผม ใบมันทิ่ม ตอนนี้ก็ได้เป็นไข่ครับผม นี่ครับนี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเราบิเบิ่งครับว่ามันเป็นเห็ดละโงกยัง อ๋อเห็ดละโงกขาวครับผม ครับ ชึบ ครับป่าหาเห็ดเฮาก็เริ่มเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้นนะครับตอนนี้ ไปหาเห็ดกันต่อครับผม เห็ดละโงกขาวครับผม เดี๋ยว หาครับ กำลัง กำลังพอดีเก็บพอดีแกงครับผมสำนี้ เชื่อ ใกล้ที่พอแกงแล้วครับเห็ดเผา เห็ดละโงกขาวครับผม อืม สองดอกครับผม อืม อ่าครับเพราะว่าหมูนี่บานหมดครับผม นี่ครับมันอยู่ในป่าแบบนี้ครับ เขาก็เลยบ่เห็นครับผม ก็เลยมันต้องให้มันบานก่อนถึงจะเห็น อ่าครับ แต่เสียดาย บางทีดอกใหญ่เติบครับผม อาจจะตีนมันคือเก่าครับผม อันนี้ไม่เอาครับ มันกินได้อยู่ครับผมแต่ว่ามัน มันบดแซบครับ <laughs> เราก็เลือกเอาอันที่มัน กินได้ก่อนที่เป็นแซ่บๆกินได้ อ่ามาออกในป่านี่กับไผ่ที่เห็นครับผม คุณนะ กำลังเป็นไข่ครับผม นี่ครับนี่ครับเห็นไหม ครับนี่ครับ อืม มีสองดอกครับผมนะครับครับ ใช่ โอ้โห นี่ครับเป็นไข่นะครับ อ๋อ กำลังออกครับผม นี่สองไข่ครับผมวันนี้ ละโงกเหลืองครับผม เราที่ออกแต่เมื่อคืนนี่ครับตัวนี้ น่าจะออกแต่เมื่อคืนครับตัวนี้เพราะว่ามันอยากอยากบานนะครับผม หาเห็ดกันต่อครับผม นี่ครับปลาหาเห็ดนี่ครับลมแห้งครับผม เป็นงกเหลืองครับผม นะครับ อืม โอ้ นี่ครับนี่ครับ อืม อ่าสองดอก ขึ้นมาตามฮักไม้พอดีครับก็เลยแตก มันมานครับผม มันมานก่อนครับ มื้อนี้ก็สิได้เดินทางกลับแล้วครับผม เพราะว่าเฮ็ดเฮาก็ได้พอประมาณนะครับ เพราะว่าลงไปนี่ก็สิได้ไถนาต่อครับผม มื้อนี้เฮาก็มาหาเห็ดรอบเช้าประมาณ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผม นี่ครับเห็ดเฮา ป๊าด ก็ถือว่าหมานพอสมควรครับผมมื้อนี้ หาเห็ดประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับมื้อนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็สบายดีครับ